สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel คือเก่านะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องลงทะเลครับพี่น้อง เบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ เสียงดังแหน่จักหน่อย หนวดหมึกครับพี่น้อง หนวดหมึก หนวดใหญ่ๆ นะครับ เน้นหนวดครับมื้อนี้ เน้นหนวด โตมันก็กลมๆ นี่ เบิ่งโตมันใหญ่ๆ นี่พี่น้อง มา กินตากแดดโลดพี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศลมหนาวครับพี่น้อง เอา แกล้มกับผักคือเก่านะครับ ผักกรอบ มีผักกาด นี่แหละ คันสิคิด คันสิเว้าก็คิดชื่อบ่ออก เอา ที่สำคัญครับ มะระครับมื้อนี้ แล้วก็ผักชี มา บ่เว้าหลายอย่าห่างพี่น้อง มาแซ่บๆ นำบ่าวท้าวครับ น้องสาวจัดไว้ให้ โอ้ ใส่ตากแดดโลดครับมื้อนี้ โอ้ จวดอีหลี นม กรุบๆ ดีขนาด ฟ้าวกินพี่น้อง แดดมันก็แดดอยู่ มันก็ครึ้ม ลมหนาว ขอมัน ปลาหมึกตัวใหญ่ นี่ละ จั่งอุ่น <laughs> จ้ามาแล้วก็เมฆมาบัง งัดไปคราวหนึ่ง ห่างหายจากทะเลเกือบอาทิตย์แล้วพี่น้อง โอ้ จั่งใด๋ล่ะบ่าวท้าว เบิ่ง ยกขึ้นมาจั่งซี้พี่น้อง เดี๋ยวม้วนใส่เลย ตัดออกกันจักหน่อย นี่ มันยาว เอากรรไกรมานำ ตัวหางมันนี่พี่น้อง มันสิกรุบๆ ดี ว่าสิซดใส่บ่ได้ หนวดมันใหญ่ แก่ เนี่ย ฝาคือนานไปบังแท้ ว่าบ่จวด จวดอยู่พี่น้อง จวดดีอยู่ เงี่ยงใช่ปะ ตัดก่อนพี่น้อง โอ้ แดดคือออกจ้าเบิ่ง เอาเบิ่งว่าแต่สิฟิงแดด <laughs> นั่งตากแดดเลยบัดทีนี้ เร็วๆ เด้อ ก้อนเมฆเด้อ บ่แม่นหยังหรอกครับ มันเย็น มันเย็น มันอันนั้น อากาศมันเย็น ก็เลยนั่งฟิงแดดอุ่นๆ บัดแดดจ้าซ้ำ นั่นแหละก้อนขี้ฝ้าบ่อนหอดอยู่ <laughs> ใบแก้วนี่ ม้วนยากพี่น้องเอ้ย ตัดก่อน มันสิหาด มันสิหาด นี่ ตัดสดพร้อมเด้อพี่ เบ้ย ตอนบักพริก ถืกตอนบักพริกแล้ว พุ้นน่ะ น้องสาวว่า กินคำใหญ่ เดี๋ยวจัดให้ว่าซั่น <laughs> คักอีหลี เอา ขอโทษขออภัยครับพี่น้อง หลุดออก <laughs> เทิงครึ้ม เทิงอันแดดนำมื้อนี้ครับ เทิงลมหนาว ดีนะบ่มีฝนตกมาพร้อม ก้อนขี้ฟ้าห่าง เอาเบิ่ง คือจั่งบ่แก่ แก่เบิดเลย แก่ก็กินแก่ บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้นั่งตากแดด เอาอุ่นแดด คันสิไปนั่งในฮ่มบรรยากาศแบบนี้ ถ้ายามครึ้มมามันมืดครับพี่น้อง ก็เลยต้องนั่งตากแดด กุดๆ อยู่ นะ ลืมงูเงี้ยว งูเงี้ยวนี่ แตงน้อยเด้อพี่น้อง หลายท่านเพิ่นถามบ่าวท้าวมาว่า มันกินดิบได้บ่ กินได้เด้อพี่น้อง งูเงี้ยวกินดิบได้ เหลื่อม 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 <laughs> ใส่งูเงี้ยวก่อน ลม ลมแฮง อาจจะมีเสียงลมแฮงแล้วพี่น้องได้คลิปนี้ ดูนะ พัดวือๆ อยู่ เทิงหนีลมแน่ เทิงหาหม่องแจ้งแน่ครับ ก็เลยได้ตากแดดซ้ำ <laughs> นะ ตากยาวเลย มะระหลายๆ บ่เบิดเลยมั้ง เอ้า หมึกก็บ่เบิด <laughs> เหลือน้อยหนึ่ง บัดสิเซาบัดครึ้มซ้ำพี่น้อง <laughs> ครึ้มพอดีแล้ว โอ้ แซ่บจวดครับพี่น้อง ลงทะเลมื้อนี้ บรรยากาศลมหนาว นั่งผิงแดดนำนะครับ นั่งผิงแดดหนีแดด บังลมพัด นี่ป่าหญ้า ป่าหญ้าเนเปีย คิดพ้อแล้วครับ ป่าหญ้าเนเปีย ข้างหลังนี่ เดี๋ยวอันแฟนคลับเพิ่นสิถามว่าบ่มีงูบ่ว่าซั่น บ่มีครับพี่น้อง แถวบ้านบ่าวท้าวบ่มีเลยนะครับ พุ้นละออกยามคืนงูก็ได้ จักมีงูหยังแหน่บ่จัก <laughs> เอ้า คลิปนี้ก็บรรยากาศลมแฮงๆ นะครับ ลมหนาว นั่งกลางแจ้งนะครับ อยู่กลางไฮ่นา ป่าหญ้าเนเปียนะครับ ฝากพี่ต้อนน้องคือเก่า อาจสิมีเสียงลม เสียงหยังแหน่แฮงๆ ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ ลงทะเล ตำหนวดหมึก ตำหนวดหมึกกล้วยนะครับ กะแซ่บๆ คือเก่านะครับ ฝากพี่ต้อนน้อง มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ